นายปรัชญาเสริฐลือชานายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดจุดตรวจจุดสกัดหลักสามแห่งประกอบไปด้วยจุดตรวจหลักสามแยกวัดพระยืนสามแยกตลิ่งต่ำใกล้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้าวัดตลิ่งต่ำแยกหน้าพระศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เจ็ดวันอันตรายระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้ โดยนายอำเภอลับแลกล่าวว่าทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ใช้ชื่อการรณรงค์ว่าชีวิตใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุได้มีการเปิดจุดตรวจด่านตรวจร่วมและจุดบริการประชาชนจุดตรวจหลักและจุดตรวจรองในการปฏิบัติการอำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรที่สัญจรไปมาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์และการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมให้ควบคู่ไปกับมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย นาคาคาเลือดดำรายงาน